โอ้พายุ เข้าสู่ฤดูฝนหรือเปล่า แต่น่าจะไม่ใช่นะ ดูฝั่งนู้น นางรองอำเภอนางรอง มาเยี่ยม ช่างภูหน่อย ก้อยดั้มซิ่งโอ้ นี่ เฮ้ย ผมขอได้ไหมนี่ ผมขอได้เปล่าครับ <laughs> ผมจะเอาไปแต่งเจ้าเดก้าผมขอได้ไหม ซื้อก็ได้อะ1,100ขายเปล่า เวลาซื้อเขาเนี่ยอยากได้ถูกๆเวลาขายนี่อยากได้แพงๆ <laughs> อ่ะหยอกหยอกอู้นี่ อันนี้ของอะไรนี่ โอ้อันนี้มันขึ้นใหม่นะนี่ ผมอยากได้ราวไฟแต่ว่า สั่งเจ๊จ๋าไปแล้ว ไม่รู้แกจะเอามาส่งหรือเปล่า ถึงไหนแล้ว สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม โอ้ อัปเดตกันหน่อยคันนี้ เจ้าอินซีทำไปแล้วนะ เดี๋ยวไปอัปเดตให้ดู โอ้ ช่างภู เอา สวัสดีครับ เอาเด็กกาขนาดนั้นไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
โอ้ไม่ได้รีวิวเลยเหรอ โอ้อันนี้อะไรนี่
อันนี้ JO7E
7E
ครับ
ทำอะไร
เขามา remap เราที่นี่อ่ะไอ้ขีดแปรผันเขาเสีย ไอ้มอเตอร์ เขาก็เลยสั่งอัพเทอร์โบ
โอ้ดูท่อดิ รถอยู่ไหนนี่
รถประโคนชัย
ว้าท่อเขา คนชัยอีกแล้ว
ประโคนชัยอีกแล้ว
7E
7E
อัปโปใหม่ป่ะ
ครับอัพโบใหม่
เป็นอะไรนี่
SX40 โมเต็ม
ฝนจะตกแล้ว HX40 โมเต็มเอ๊ะทำไมซีมเล็กๆวะ ใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นมาเอาผลมาด้วย
อ๋อใช่ ของมันแหละ โอ้ แตรสวยแท้ โอ้นี่ขาแตรนะ
ครับยังไม่เสร็จครับพี่
โอ
ทำสีครับ
้ ดูขาเตร กระเช้าเสร็จยัง
เอาเกือบแล้วครับ
นี่เหรอ
ใช่
ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
เป็นแบบไหนนี่
อันนี้ใส่ป้ายงาแต่ข้างหลังข้างๆก็เป็น นี่ครับเป็นขอบเป็น ใส่มิลเลอร์สี นี่ใส่ตัวนี้
อ๋อใช้ mirror
ครับเราเอาเลสครอบ ตัดเป็นรูปเอาเลสครอบ
อ๋อ ตัดเป็นรูปอะไร
เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรนี่เลย
อ๋อ
ครับ
อ๋อมาแล้วพาฝนมาให้ด้วย
เอาผลมาให้ด้วย
มาดูโครงหลังคากันหน่อย อ๋อแบบนี้ คันนี้จะใส่หมวก MT ระเบิดด้วยนะครับกำลังส่งมา กว่าจะสั่งได้โอ้โหต้องรอเหมือนกันนะต้องรอผลิต เอ๊ะรถใครเนี่ย ไหนกระเช้ามันอยู่ไงทรงไหนช่าง เก็บของก่อนเก็บของนี้ฝนก่อน อย่างนี้ อ๋อมันจะเฉียง
ครับ
เฉียงแบบนี้
ครับ
โอ้ มันไม่สูงไปหรอช่างสูงไหม
ไม่ผมว่าไม่สูงนะ
บอ สุ ไหนแตรอยู่ไงทรงไหน
ประมาณนะยังไม่ได้
มีแค่แตรวะมีอย่างอื่นไหม อ๋ออย่างนี้
ครับ
อ๋อไหนเอาวางฝั่งนู้นด้วย จะดูทรงหน่อย อ๋อขาแตรเขาจะทำมาต่างหากแบบนี้เลยนะ แบบนี้ แล้วมีอะไรอีกไหมหวอ ไม่มี
ไม่มีครับ เป็น
ปลายไฟอ่ะ
ไฟข้างหน้านี่ครับ
ข้างๆปลายไฟมีอะไรไหม
มีเป็นนั่นแหละลายอะคริลิก
อ๋อ จุย โอ้ย ตกทุกที่เลยช่วงนี้ นี่ป้ายไฟ เดี๋ยวให้ช่างเอาป้ายไฟไปเทียบดูหน่อยวะ โอ้เดี๋ยวเก็บเครื่องมือหนีฝนก่อน ดีนะทำอันนี้เสร็จก่อน ได้ร่มทำงาน แบบนี้ มันจะเฉียงเลยเหรอ หรือว่ามันอยู่ตรง
มันจะอยู่ตรง
อยู่ตรงใช่ไหม แบบนี้นะ อ๋อ โอเค
แล้วนี่อะไรเรียน
ข้างในนี้ก็จะเป็นกรองแก้ว
ใช่
2ตัว
แบบนี้
นี่ ทรงยอดฮิตตอนนี้เลยนะครับ สามารถเดินกรองแก้วมาหลบอยู่ข้างในได้ แต่ถ้ารถพวก ราวไฟจะก็อยู่หลังไฟเลยนะครับ หลบไม่ได้ อันนี้ยังมี หลบฝุ่นได้นะครับ กรองแก้วอยู่ด้านใน2ตัว เจ้าของอยู่เกาหลีนู่น นี่ ทำสีแล้ววะนั่น
ไหนครับ
แตรทำสีแล้ว
สีแค่ปากครับอันนั้นเลยไว้ให้เดิม
อ๋อ ขาก็แค่นั้น
ๆขาทำสีครับไม่งั้นมันจะ
ขาก็ทำสีด้วย
ใช่ครับไม่งั้นมันจะเรียบหมดเลยไม่ตัดกัน
เออเนาะ เอานี่พี่รถพี่ประมาณนี้ ข้างๆจะมีลูกเล่นด้วย
อันนี้จะย่ำมุดครับ
ฮะ
อันนี้ต้องย่ำมุด
อันนี้ต้องย้ำหมุด
ใช่ครับย่ำมุดมาเป็นกรอบ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นกรอบย่ำมุดแบบนี้ แล้วก็เป็นลายสามเหลี่ยม
อ๋อ
ลายเป็นลาย อันแรก
ฮะ
อันแรก
คันแรกเลย
อันแรกเลย ไม่รู้จะสวยไหม
ทรงนี้คันแรกเลย
ตรงนี้คันแรกไอ้กระเช่าเลยคันแรกเลย
ครับ
ไม่ได้ทำ โอ้หลายปีครับ7-8 ปี ตั้งแต่ทำอยู่ระยองอันหนึ่ง ปาดมาแค่นี้
ล้างรถให้เขาด้วยวะนั่น
โอ้โห
ฮะ เหมือนท้ายนี่เลี่ยมเลย ล้างรถให้เขาด้วยเหรอ
ไม่ได้ล้างเลยฝนตกใส่
อ๋อฝนตกใส่
ฝนตกใส่อย่างเดียว
โอ้แสดงว่าตกบ่อยอยู่นี่
ทุกวันครับพี่อย่างนี้เลย
โอ้
ตกทุกวัน
แต่ช่างก็ทำงานได้อยู่เนาะ
พอทำได้ครับแต่งานสีมันจะช้าหน่อยครับ
ให้แกเปลี่ยนขากระจกไหม
ก็แกจะอยากเปลี่ยนไหมเรา
เอา
ใจก็อยากให้เปลี่ยนแล้วครับ
เนาะ
ครับ
ขาอ้วนเนาะ
ใช่
สวยเลย แกก็บอกโอ้หาเรื่องให้แต่แต่งรถนะเนาะ หมดแต่เงิน แค่นี้ก็หมดหลายแล้ว
อันนี้มันยังไม่ได้แกะเลยมันยังไม่ อะไรแต่แกะมันจะดูสวย
หนึ่งแผ่นหมดไหมนี่
หนึ่งแผ่นหมดไหมยังไม่หมดพี่
ยังไม่หมด
แต่มันจะหมด
อ๋อนี่จะเป็นเหล็กเหลี่ยมใช่ไหมนี่
ใช่ครับเหลี่ยมผมว่ามันแข็งแรงกว่า
เลดเหลี่ยม ข้างบนจะเป็นเลดเหลี่ยมอย่างนี้ อันนี้จะไม่มีลายเกล็ดปลาใช่ไหมมันจะเป็นเงาเลยใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นเงา
อ๋อ
ยังไม่รู้อ่ะเก็บป๋าเขาทำแบบไหนอ่ะ
เกล็ดปลาเขาก็เอาสว่านเลยหมุนหมุน
อืม เดี๋ยวลองดู
เคยทำไหม ถ้าไม่ยากเดี๋ยวเอาสว่านหมุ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 นไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย
อ๋อ
ครับ มันจะเป็น เหล็กกลมๆแล้วก็หมุนทับหมุนทับหมุนทับไปเรื่อย
เอาไว้คันหลัง คันนี้
ใน YouTube มีอยู่นะมีให้ดูอยู่นะ
อ๋อ
ทำเกล็ดปลานะ ลองไปดูอ่ะ
เดี๋ยวลองเข้าไปศึกษาดู เพราะมันไม่ใช่งานถนัดเรา
ครับ
<laughs> แต่เราก็ทำเต็มที่
ทำไปเดี๋ยวก็เรียนรู้เอง
ใช่ เรายังไม่เก่งทางสายยุ่น
โอ้มาตรฐานอยู่นี่ ชนต้นไม้นี่ไม่มีเบี้ยวเลยมั้งนี่
อันนี้
เนาะ
ก็คิดว่าไม่เบี้ยวอะครับ อันนี้จะทำแบบถอดได้ไม่เชื่อมยุดครับ
ไหน
เนี่ยกระเช่าจะถอดได้
กระเช่า อ๋อถอดได้
ใช่ เวลาเผื่อแกเบื่อซุ้มนี่ก็ใส่ซุ้มไฟได้อะไรได้ใส่โครงเดิมได้ แต่โครงเราแข็งอยู่แล้วครับโครงแข็งแน่นอน
แล้วไอ้ท่ออากาศอะเดินมาตรงไหน
จะมาอย่างนี้ครับเราจะมาเขากระเจาะ
อ๋อเจาะตรงนี้
ใช่มันจะเจาะกลางนะพี่ว่าระบาย
กลางเลย กลางเลย รอแต่หมวกเอ็มตีระเบิด
ครับ เราจะหมดเอง
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาติดตาม ตอนหมวกเอ็มตีระเบิด มาถึง นะครับ ไอ้นั้นราวไฟของอะไรนั่น
ของเมกาครับพี่
อ๋อเมกา
ชุดแรกๆลูกค้าสั่งที่แรกเอาสปอตไลท์ไปล่างแล้วก็พัฒนีไปบน
อ๋อ
ไปมาไปมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมเลยขึ้นให้ใหม่ <laughs> ตัดสินใจเอาเลยขึ้นให้ใหม่
โอเค เอาก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากจะแต่งแนวยุ่นก็มาได้นะแกก็ทำให้ได้อยู่ ครับ พวกกระเช้าอะไรนี้ก็ออกแบบให้แกได้หรือว่าให้แกออกแบบก็ได้อยากได้แบบไหน เฉพาะแต่งแนวยุ่นนี่ก็หมดเยอะเหมือนกันนะ ไม่น้อยนะครับ ไม่พอๆกับไฟเลยนะ อย่างเงี้ยมันดีมันได้เลทหมดมันไม่มีขึ้นสนิมไงเนี่ยมันไม่มีสนิม มันขึ้นเลทหมดเลยขาเลทไหม ช่างขาตัวนี้ก็เลทใช่ไหม ขาตัวนี้ก็เลทใช่ไหม ขาจับเนี่ย
ขาจับนี่เหรออันนี้เป็นแบบเฉยๆครับ
อ๋อนี่แบบเฉยๆแล้วจับยังไง
ก็ยึดน็อตลงเลย
อ๋อ
ตามโครงหลังคาเก่าเลย
อ๋อตามโครงหลังคาเก่า
ใช่รูโครงหลังคาเก่าเป๊ะเลยครับอันนี้แค่ยึดไม่ให้มัน
อ๋อนี่แค่ยึดแบบไม่ให้ขยับเฉยๆครับ
ใช่ครับเวลาเชื่อมมันดึง
โอเค มันดีตรงนี้โครงเลสมันไม่ขึ้นสนิม
ใช่ครับไม่ขึ้นแน่นอน แล้วก็ทนครับเพราะมันหนา
สมัยก่อนใช้แต่โครงเหล็กเนาะ
ใช่ครับเมื่อก่อนใส่โครงเหล็กตอนนี้เหล็ก
ประมาณนี้ผมกลับก่อนเด้อ
ครับ
ขอให้ผมเดินทางปลอดภัย
ครับ
ขอให้ผมโชคดี
ครับผม
<laughs> ไปก่อน
ครับผม